คุณย่าเคยพูดเอาไว้ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟไหม้สบง <laughs> ไม่ใช่แล้วโอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ผมอีกแล้วนะครับ YeaSayRuai นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นการแปลงร่างเป็น Kabuto ที่สมจริงที่สุดกันนะครับทุกคนนะฮะโอเคมาเลยมาเลยฟรื้มนี่โอเคแปลงร่างนะครับโอ้ยนี่ครับเป็นร่าง armor form นะครับยังไม่ cast off ยังไงล่ะ โอเคต่อไปฉันจะไป cast off แล้วนะโอเคหนึ่งสองสาม cast off cast off มาแล้ว cast off เท่ๆนะครับโอ้ให้ก่ออันนี้ก่อนให้ก่อมันเบ่งบานก่อนโอเค cast off cast off เยอะโอ้มาเลยโอ้ยโอ้นะครับระเบิดกรอบมาเลยทีเดียวโอ้โหนะครับนี่ one two three rider kick นี่นะครับนี่ต้องค่อยๆบรรจงอย่างนี้หน่อยนะครับ นะครับเฮ้ยนะครับอันนี้สำหรับคนไม่มี CSM นะครับหรือของแท้นั่นเองนะครับก็มาเล่นอันนี้ได้นะครับเอา rider kick นะครับ rider kick ปุ๊บนะครับ <laughs> นะครับ CSM ก็น้อยเฮ้ย นะครับ cloak up นะครับมาแล้วนะครับโอ้หน่วงเวลาหน่วงเวลาเฮ้ย นะครับโอเคนะครับต่อไปก็จะอันนี้นะก็เรียกนะ put on นะครับเป็นการเรียกเกาะกลับมานั่นเองนะครับ มาเลยมาเกาะฉันเลยไม่ใช่นะครับเป็นการเรียกเกาะมาเกาะติดเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้มึนว่ะ <laughs> นะครับต่อไปก็จะเป็นปืนนะครับเอ้ยไม่ใช่ขวานอันนี้หมวดขวานนะครับอันนี้เป็นลำปืนไงนี่ครับตรงนี้มันจะเป็นที่จับขวานนะลำปืนไม่ที่จับขวานงงไหมผมก็งงเหมือนกันมัน mix กันนะโอเคต่อไปนี่ปืนปิ้วปิ้วปิ้วนะครับนะครับมันเป็นการ mix ที่ลงตัวมากเลยเอาปืนมา mix กับขวานเนี่ยเพื่อตอนเด็กเพื่อนมีของเล่นด้วยเฮ้ยอยากได้ของเพื่อนมากเลยแต่เพื่อนไม่ให้ นะครับ <laughs> นะครับก็เท่ นะครับ นะครับเป็นอะไรที่เท่มากๆเลย cast off ต่อไปเราก็จะแบบว่ายังไงนะครับเราก็จะมาแบบว่าโชว์ร่าง hyper form นะครับเป็นร่างอยู่ไม่นิ่งนะครับเด็ก hyper นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอเล่นมีดก่อนนะ <laughs> โอ้ยเด็กๆครับเล่นนะครับนี่มันคู่ในนะครับมีนินจานะครับคู่ใน เดี๋ยวเขาโชว์ hyper form แล้วรอแป๊บโอ้ขอฟันเล่นก่อนนะครับ ขอยืดเวลาคลิปนิดหนึ่ง <laughs> มาเลยฉันได้คว้าอนาคตไปได้กับมือแล้วอ่ะเฮ้ย hyper cast off นี่ครับมาแล้วไง ปลดปล่อยความเบี้ยวเอ้ย มาแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมา cloak up นะครับโอ้เดี๋ยวนะครับ one two three นะครับ rider kick นะครับ นะครับมา rider kick กันหน่อยว้ายเอาไปย่าลูกเตะ hyper ย่า ลูกเตะเด็กอยู่ไม่นิ่ง สมาธิสั้นหน่อย <laughs> นะครับโอเคต่อไปเราก็จะว่านี่ Clock Up Hyper Clock Up ย่อนะครับกางปีกเลยเฮ้อนะครับ Hyper Clock Up นี่เป็นร่างที่เท่มากกางปีกได้ด้วย นะครับมาแล้วเอ้ยอันนี้ก็ Hyper Clock Up เหมือนกันนะเอ้ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยกางปีกแล้วโคตรเท่เลยไปเลยด้วงกวาง มาเลยครับเราก็จะมาลองดาบในร่างนี้กันนะครับทุกคนนะครับซึ่งมันจะเป็นดาบที่โคตรยาวมากเลยนะครับทุกคน <laughs> นะครับซึ่งเป็นดาบที่เราสามารถรวมทุกอาวุธมาไว้ในที่เดียวกันได้นะครับKabuto Power เฮ้อมาเลยนะครับ โดมาโดของเพื่อนมาแล้ว <laughs> นะครับเอ้ยรวบรวมความเบียวกดได้หมดเลยเฮ้ย combine แล้วเอ้ยนี่เอาไปกินซะเจ้าพวก worm นี่กำจัด worm แบบง่ายๆนี่ตูมหายเป็นล้านเป็นล้านตัวปุ๊บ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  มาแล้วเทนโดจะไม่ยอมให้นายแข็งแกร่งคนเดียวหรอกนะใช่แบบว่าเฮ้อมาแล้วไอ้เจ้าพวก worm เตรียมตัวตุยซะนะครับ โอเคมาแล้วมาเลย Blue Beetle ของฉันย่าเฮ้ยแปลงร่างเฮ้ยเสียงโคตรเท่ตัวเนี้ย มาแล้วร่างนี้แบบ นะครับเสียงก็จะแตกต่างกับ Zecter ของเทนโดนะโอเคได้เลยโอเคได้เวลาของฉันแล้วนี่ยิงปืนได้ด้วยนี่เห็นไหม โอ้โหยิงสมจริงมากยิงออกจากไหลปิ้ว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 โอเคได้เวลา cast off เลยนะโอเค cast off เฮ้อโอ้ย cast off แล้วเว้ยเฮ้ยเรียบร้อยระเบิดเกราะเฮ้อนะครับเราจะมาลอง put on กันดูนะครับทุกคนนี่ถอดเกราะไอ้ไม่ใช่เอาเกราะกลับมานี่นะครับ สวมเกราะใหม่นะครับแล้วก็ cast off นะครับ cast off สิ <laughs> นะครับเป็นการหักด้วงกวางนะครับหักเข่าของด้วงกวางรอแป๊บนะครับให้กล่อมเบ่งบานนิดนึงแล้วก็ปื้มนี่ครับ <laughs> นะครับ <laughs> โหจะเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์ไหมเนี่ย Clock Up นะครับนะครับนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่โคตรเท่เลยนะครับ นะครับเขาเรียกว่าด้วงครีมไหมน่าจะด้วงครีมนั่นแหละนะ นะครับต่อไปก็จะมาลองอาวุธนะครับ นะครับอาวุธหน่อยนะครับมันก็ไม่ได้ใหม่แล้วหรอกแต่ว่ามันแบบว่าเป็นไงนะมันสามารถเป็นที่หนีบได้นะครับที่ตัดหญ้าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับนี่ นะครับกำจัด worm ไม่หมดสิ้นนะครับโอ้โหนะครับอาวุธครบเครื่องมากเลย นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองร่าง Hyper Form กันบ้างดีกว่านะครับทุกคนนะครับนี่มาแล้วเรื่อง Hyper Form ของฉันก็มี <laughs> ในตัวพิเศษอะฉันก็อยากเป็นเหมือนเทนโดเหมือนกันไง นะครับนี่ Hyper Cast Off นะครับ กรอโอ้โหหนาขึ้นเยอะเลยนะครับโอ้โหเรามาดูกันว่าร่างนี้ทำอะไรได้บ้างน่าจะเหมือนเทนโดนะในการเตะในการต่อยอะไรเงี้ยน่าจะคล้ายๆกันนะครับนี่ครับ Hyper คือ Cast Off ใช่ไหมHyper Cast Off นะครับ โอ้มาแล้วนะครับก็พลังใกล้ๆกันนะนะครับโอ้แค่เปลี่ยนสีเฉยๆ <laughs> หยอกหยอก ต่อไปก็ Rider Kick เอ้ยรอแป๊บนึงนี่โอเค Rider Kick ทำไงนะน่าจะเดี๋ยวนี้อ๋อนี่กดเข้าไปนี่ one two three นะครับกดไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็เอาด้วงกลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เตรียมตัว Rider Kick นะครับ Rider Kick ย่า นะครับตายซะพวก worm นะครับ worm แปลว่าหนอนนะครับหนอนเขียวย่า ต่อไปก็จะเป็น The Bee นะครับทุกคนซึ่งเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เปรียบผู้ใช้บ่อยเอามากๆเลยนะครับทุกคนโอเคจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับเรียกผึ้งเรียกผึ้งตัวต่อออกมามาเร็วมาเร็วมาเร็วผึ้งลูกก็โอ้โห แอนิเมชันการบินนี่สมจริงสุดๆไปเลยอ่ะนะครับ นะครับมาเลยมากอดที่มือพ่อเร็วมาเร็วตัวต่อจะผมไม่ชอบตัวต่อซะเลยอ่ะนะครับมันเป็นแมลงที่น่ากลัวมากๆฟันก็คมนะโอ้โหตูดก็แหลมโอเคมาเลยมากอดที่มือฉันเลยถึงจะขนลุกหน่อยก็เถอะเย้ นะครับเฮ้ยแปลงร่างนะครับ มาแล้วนะครับโหแขนอย่างเบิ้มนะครับโอ้โหนะครับโอเคนะครับมันก็น่าจะ cast off ได้นะโอเครอแป๊บหนึ่งมันก็ต้อง cast off ได้อยู่แล้วผมไหมโอเคแล้วมัน cast off ยังไงวะนี่เสก
เออพวกองค์กร
รอแป๊บหนึ่ง โอ้เสกเสกเสกองค์กรเสกของฉันน่ะ องค์กรอะไรวะเนี่ยโอเค นี่นะครับอย่าคิดลึกเย้ยนะครับ cast off นะครับนะครับ โอ้โหอุ้ยผึ้งต่อยหนักต่อยหนักต่อยเจ็บโอ้แต่ผึ้งต่อยไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์สิใช่ไหมล่ะ นะครับนี่เอาเหล็กในฉันไปกินซะนี่โอ้ยเหล็กในออกจากก้นผึ้งด้วยนะครับนะครับเราจะมาลองทำ
โอเค
put on กันนะครับทุกคน put on ทำยังไงนะอ๋อนี่หุบตูดกุ้งเอ้ยไม่ใช่หุบตูดผึ้งนะครับไม่ใช่พุกุ้ง นี่ครับ เรียบร้อยนะครับนี่มันก็จะแบบนี้แหละนะครับเรียกกอกกลับมาอย่างกับไอรอนแมนเลยทีเดียวก็คือมาสค์ไรเดอร์ที่มอสาวเยอะที่สุดนั่นเองนั่นก็คือมาสค์ไรเดอร์เดรกนะครับโอเคนะครับนี่นะครับโอ้นะครับซึ่งเป็นอะไรนะเขาเรียก
และเขาคนนี้
dragonfly นะมาเลยนะครับมันก็คืออะไรแมลงปอนะครับนี่นะครับเป็นร่างแรกของเขานะครับชุดประดาน้ำนะครับ เหมือนแมลงปอของจริงเลยแมลงปอของจริงก็อยู่ในน้ำนะครับเหมือนกุ้งเลยครับ นะครับเดี๋ยวรอ cast off แล้วสินะฉันจะแต่งหน้าให้เธอด้วย นะครับวิธีแต่งหน้าเอ้ยใน cast off วิชามารแต่งหน้านะครับ นะครับโอ้นะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของเขานะครับเขาเรียกอะไรนะ Rider Shooting นะน่าจะใช่นะ Rider Shooting อันนี้ put on นะครับโอ้ put on ได้ด้วยนะครับ นะครับเหมือนในเรื่องเลยนะครับนะครับนะครับ cast off นะครับนะครับเขาสามารถนี่นะ cloak up ได้ด้วยนะครับทุกคนในเรื่องนี้เขาจะ cloak ได้เกือบทุกตัวเลยนะเอ้ยได้ทุกตัวดินะครับcloak up ได้ทุกตัวเลยครับมันไม่งั้นมันจะไม่นัวไม่งั้นมันจะไม่มันนะครับไรเดอร์เพราะไรเดอร์ต้องสู้กันเองด้วยไงนะครับนี่นะครับผมก็มันเลยนี่ผมมันมือแล้วผมดึงมั่วมาเลยแล้วเนี่ยนะครับโอเคต่อไปไรเดอร์อันนี้ cloak up นะครับโอเคนะครับนี่ยิงได้ด้วยยิงตอน cloak up ได้ด้วยนะครับโคตรโกงนะครับโอ้โห
โอเคได้เวลา Rider Shooting
นะครับต่อ ไปเราติ้งแล้วนะครับไม่อยากจะยิงเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องยิงเวิร์มที่เป็นแฟนของเขานะครับไม่เชิงแฟนสินะครับคนที่เขาแอบชอบนะครับเขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงมากนะครับที่สุดในเรื่องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เพราะในเรื่องมันไม่มีคนที่ปกติสักคนเลย Rider Shooting นะครับแต่ละคนเบียวๆทั้งนั้นนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ความเบียวแตกต่างกันไปนะครับโอเคมาเลย Rider Shooting ยเอาไปกินซะลูกบอลเกงเกเฮ้ยคนละเรื่องแล้วจ้า นะครับเรียบร้อยนะครับเบิร์มก็ตุยเลยเอาถึงยังอ้อเรียบร้อยโอ้ก่อนจะถึงตัวเวิร์มนะครับมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงอ่ะ
ฉันคือผู้ที่จะกวัดแกว่งดาบแทนพระผู้เป็นเจ้า
เฮ้ยมาเลยเดอร์ซาโซเดี๋ยวอุ้ยนึกว่าโรโนอาโซโรอ่ะพูดเป็นเรื่องที่ผมปวดตับมากที่สุดแล้ว เออซาโซนายเป็นเวิร์มอ่ะ <laughs> นายทำราเมงเก่งด้วยหรือเปล่า <laughs> เปิดร้านราเมงเก่งด้วย
เฮ้ย
มาเลยเจ้าแมงป่องโอ้มาแล้วแมงป่องมาแล้ว <laughs> ฉันจะกำจัดเวิร์มไม่หมดสิ้นนะครับนี่แหละคือความประสงค์ของฉัน <laughs> นะครับโอเคเอ้ยแปลงร่างนะครับแปลงร่างแล้วนะครับ นะครับอันนี้คือร่างยังไม่เคสโอมนะครับโอ้รอแป๊บหนึ่ง นะครับมันก็จะแบบว่าอย่างนี้นี่เสร็จทีนี้ปุ๊บเราก็ต้องกดที่ดาบนะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมขอแอคก่อนนะครับ <laughs> นะครับตอนนี้โอ้กำลังแอคอยู่นี่ครับ นะครับ Cast Off นะครับเรียบร้อยพลังลูกคุณหนูมาแล้วนะครับ โคตรเท่นะครับแล้วก็ cloak up ได้ด้วยนะครับ cloak up นะครับแล้วเราก็ฟันเวิร์มได้นะครับตอนที่แบบว่าเรา cloak up อยู่นะครับ นะครับเอ้ยกดเกว่งดาบเลย
นะครับ
กดเกว่งดาบ นะครับนัวนัวมากเลย <laughs> โคตรนัว
ต่อไป Rider Slash นะครับ Rider Slash นี่อย่างนี้นะครับ Rider Slash
นะครับโอ้คอมเมนไรเดอร์ฟาดฟันย่าอุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอะไรออกมาด้วยกดต้องกดหลายทีหน่อยฉันจะกำจัดเวิร์มให้หมดสิ้นรวมถึงตัวฉันเองด้วยย่า ต่อไปก็มาสไรเดอร์คิกฮอปเปอร์นะครับทุกคนมาเลยนะครับ <laughs> ตะกแตนนะครับนายพร้อมจะลงนรกกับฉันไหมล่ะนะครับ โอ้มาร่วมทางไปลงนรกด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> นะครับตะกแตนตะกแตนมาแล้วตะกแตนโดดโดดเลยโอ้ยสีไม่เหมือนกันด้วยนะครับทุกคนสมจริงจัดนะครับเว้ยมาแล้วคิกฮอปเปอร์นะครับต่อไปก็อะไรนะครับไรเดอร์คิกใช่ไหมของเขามีไรเดอร์จัมป์และไรเดอร์คิกนะโอเคไปเลย นะครับเดี๋ยวเราใช้ท่าไม้ตายแล้วนะครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงแอกก่อนแอกก่อนนี่นะครับ
เฮ้ยจ้า Rider Kick
นะครับชื่อบอกตรงตัวเลยไรเดอร์คิกตูมนะครับ หลังจากพี่แกเคยเป็น The Bee คนแรกนะครับออกสังกัดเรียบร้อยนะครับกับ
นะครับ
The Bee คนที่2นะครับอันนี้เมื่อกี้ The Bee คนแรกใช่ไหมนี่มาแล้วนะครับเขาเรียก Punch Hopper นะครับอันนี้จะเป็นการต่อยนะครับทุกคนนะครับเป็นการต่อย <laughs> นะครับมาแล้วโอเคนะครับนี่ Punch Hopper นะครับนี่แค่เปลี่ยนข้างเฉยๆนะครับเปลี่ยนสีง่ายๆนะครับโดยการเปลี่ยนข้างนะง่ายๆนะครับโอเคมาแล้วนะครับต่อไปก็ <laughs> เฮ้ยคนนี้จะมากลายเป็น native นี่หว่านะครับ <laughs> นะครับไอ้เจ้า native เอ้ยนะครับ <laughs> นะครับ นะครับตุ้ยลูกพี่ก็กำจัดไปนะครับตอนท้ายนะครับ นะครับลงนรกสมใจเลยทีเดียว <laughs> ฮิโยริจะต้องเป็นของฉัน <laughs> นะครับอันนี้คือพี่เทพเทนโดร่างมืดนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าความเก่งนี่แบบว่าสู้เทพเทนโดตัวจริงไม่ได้เลยนะครับ มาแล้วนี่โดดด้วงดำนะครับไม่ได้เลสิตใช่ไหม
นะครับพี่เทพ
เทนโดตัวนี้ก็เป็น worm เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับซึ่งถูกทดลองนะครับเคยเป็นคนมาก่อนด้วยนะครับทุกคน นะครับ นะครับได้เวลา cast off แล้ว <laughs> นะครับมันต้องโรคจิตโรคจิตหน่อยนะครับมันเป็นตัวร้ายไงนะครับ นะครับแล้วก็เอา worm พวกเดียวกันเองนะครับเข้ากองไฟด้วยนะครับตอนจบนะครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับ นะครับซึ่งเขาอาวุธก็จะมีเหมือนพี่เทพเทนโดทุกอย่างนะครับยกเว้น hyper form นะไม่มีนะครับคุณในของอันนี้นะครับของดา
นี่นะครับ
Kabuto นะครับใช่ใช่นะครับ <laughs> นะครับดา Kabuto นะครับซึ่งเขาพาฮิโยริไปโลกของ worm ด้วยนะครับทุกคนนะครับมันไม่ใช่โลก worm ดิมันก็เรียกอะไรนะโลกกระจกเหรออะไรสักอย่างเนี่ย นะครับแล้วพี่เทพเทนโดก็ต้องมาตามน้องสาวเนี่ยแหละนะครับน้องสาวก็เป็น worm ด้วยนะครับ Rider Kick นะครับ <laughs> นะครับตอนแรกก็พอสูสีกับพี่เทพเทนโดอยู่หรอกแต่พอพี่เทพเทนโดได้ hyper form ด้วยแหละนะครับ <laughs> นะครับกลายเป็นด้วงไอ้นี่เลยด้วงผัดเผ็ดเลยด้วงทอดนี่นะครับเฮ้ยมาแล้วว้าย Rider Kick เย้ ฮิโยริของฉันเว้ย <laughs> เหมือนตามธรรมชาตินะครับทุกคนนะที่ด้วงกวางมันจะต้องแย่งตัวเมียกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับด้วงไม่ถูกกันควิดควิดควิด ด้วงชนด้วงชนนะครับนี่ put on ได้ด้วยนี่ put on นะครับโอเคนะครับเราก็จะมาลองอาวุธกันนะครับถึงมันจะซ้ำๆกันหน่อยก็เถอะนะครับทุกคนคงไม่เป็นไรหรอกนะครับนี่เราก็มาดูอาวุธนะครับมันก็จะแบบว่าอะไรนะมันก็เป็นอาวุธอันเดียวกันนั่นแหละนะครับทุกคน <laughs> นะครับโอเคนะครับก็มาลองกันนะ ขอใส่นัวหน่อยใส่นัวใส่นัว <laughs> นะครับผมก็แบบว่ายังไงนะเขาเรียกมาดูความแตกต่างของอาวุธนะครับสีก็จะไม่เหมือนกันนะ นะครับสีมันก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย <laughs> นะครับโอเคนะครับอันนี้หมวดอันนี้หมวดปืนนะครับปิ้ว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  ต่อไปก็จะเป็นมาสไรเดอร์เฮอร์คิวลิสนะครับทุกคนมันเป็นด้วงกวางเฮอร์คิวลิสนั่นแหละนะครับ <laughs> นะครับโอ้ยนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่แบบว่ายังไงนะครับบทจะจืดจางไปไหนวะเนี่ยนะครับแต่ก็พอได้นะครับผมใน The Movie นี่ก็ Speed of Love นี่ผมโคตรชอบเลยนะสามตัวละครเนี้ย <laughs> โอ้มาแล้ว นะครับ cloak up ได้ด้วยนะครับมีปืนมีอะไรด้วยนะครับโอ้ก็ Speed of Love เลย โอ้ด้วงกวางเฮอร์คิวลิสนะครับน่าจะชื่อมาสไรเดอร์เฮอร์คิวลิสแหละนะครับ <laughs> บางตัวผมเรียกยากผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้พูดชื่อตัวนั้นนะโอเคนะครับ นี่ครับท่าไม้ตายท่าไม้ตายนะครับโอเคต่อไปก็ปืนปิ้ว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 นะครับ <laughs> นะครับอาวุธมันก็อันเดิมนั่นแหละนี่ครับปิ้ว นะครับอันนี้มาเลเดอร์เลยมาเลเดอร์แมงกุจีแล้วตัวนี้ <laughs> เออมันตัวดำมันตัวน้ำตาลอ่ะมันตัวน้ำตาลนี่นะครับด้วงด้วงด้วงมาแล้วด้วงนะครับอันนี้ด้วงพันอะไรวะเนี่ยนะครับ โอเคนะครับมาเลยแปลงร่างเฮนชินนะครับเฮนชินก็แปลงร่างดีกว่าโอ้ยมึนนะครับอีปิ้วไอตัวนี้น่าจะเป็นคู่ในนะตัวนี้น่าจะดาบคู่ใน มาแล้ว Cock Up นะครับโอเคใกล้ถึง last boss ของ The Movie แล้วนะครับนะครับต่อไปก็อะไรนะถ้าไม่ตายเปล่าถ้าไม่ตายเดี๋ยวหมุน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 ข้างไหนวะเนี่ยงง โอเคเล่นคู่ในก่อนแล้วกันฟิวฟิวฟิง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  นะครับมึนเลยมึนเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่งเวียนศีรษะ นะครับโอเคถ้าไม่ตายถ้าไม่ตายนะครับโอเคเรารีวิวคู่ในไปแล้วเอาหมุนข้างนี้มาแล้วนะครับ นะครับภาคนี้ไม่ต้องอะไรมากนะครับเสียบด้วงแล้วก็แปลงแล้วก็หมุนหมุนแปลงร่างเหมือนเดอะบีได้เลย
ต่อไปมาสไรเดอร์หัวเข่าซุดนะครับ
เขาคาซุดนะครับผมก็ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้โอเคนี่แปลงร่างเอาเท่ไปก่อนนี่นะครับจุดเริ่มต้นของ Hyper Cock Up มาจากภาคนี้เปล่าวะเนี่ยนะครับน่าจะใช่แหละนะครับพี่เทพเทนโดย้อนเวลามาช่วยตัวเองอ่ะ <laughs> นะครับโอเคนะครับวิ่งนี่ไงหน้าท้องอะไรชัดเจนนะครับเซกนะครับโอเคนะครับนะครับ Hyper Cock Up นะครับแล้วพี่เทพเทนโดก็ไปโดมานะครับ ภาคนี้ไม่รู้ตายกันเยอะหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช้ได้นะครับ พี่โยริภาคนี้ก็ <laughs> ไม่นะครับไม่อยากพูดเลยปวดตับทุกเรื่องเลยเนี่ย นะครับโอเคต่อไปเราก็จะมาลองท่าไม้ตายนะท่าไม้ตายของ Hyper Form เอ้ยไม่ใช่ของ Hyper เนี่ยครับ Hyper Sector เนี่ยโอเคมาลองกันเลยนะครับนะครับมันเอามา mix กันนะครับแล้วก็ต้องหมุนนะครับนี่หมุนในตัวด้วงเนี่ยนะโอเคนะครับด้วงอะไรไม่รู้นะครับหมุนหมุนหมุนก่อนเอ้ยทำไมมันหมุนยากจังวะเนี่ยเฮ้ยหมุนยาก เฮ้ยเฮ้ยว้านึกถึงตัวละครในเซเลวันเลยที่มันหมุนยากๆอ่ะไอ้ที่เป็นตำรวจอ่ะ เนี่ยก็มันจะหมุนยากไปไหนวะเนี่ยฉันเข้าใจความรู้สึกนายแล้วแหละ <laughs> โอเคต่อไปก็ Zect Trooper นะครับทุกคนนะครับซึ่งเดอะบีคนแรกเขาก็อยู่หน่วยนี้ด้วยนะครับทุกคนนะครับเป็นหัวหน้าหน่วยเลยก็ว่าได้นะครับแย่งเต้าหู้กับพี่เทพเทนโดด้วย <laughs> นะครับปิ้ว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 อันนี้หมดปืนนะปิ้ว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 นะครับ <laughs> นะครับซึ่งมันเป็นอะไรนะตูดของผึ้งนะครับเหล็กในเหล็กในนะครับต่อไปก็หมวดดาบหรือเปล่าหมวดดาบนี่หมวดดาบนี่ฟิงชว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 ิง นะครับ <laughs> คลิปนี้ก็มีแต่ชวิงชวับชวิงชวับนี่แหละครับ นะครับ <laughs> ผมมันมือโอเคต่อไปก็ปืนนะครับปืนปากกานะครับของอะไรนะเนทีฟนะครับ เนทีฟที่คอยช่วยกาแท็กนะครับติ้ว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 นะครับปืนนี้ยอดนิยมมากเลยนะในเรื่องนะครับที่เขาชอบใช้กันน่ะ